สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำก็จะพาชมในส่วนของรถกระบะอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งมีทั้งนะคะ กระบะสี่ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้แล้วก็กระบะตอนครึ่ง Smart Cab นะคะ มีทั้งตัวธรรมดาตัวยกสูงนะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งวันนี้น้องน้ำยกขบวนนะคะ มาให้คุณลูกค้าดูกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามชมกันเลยค่ะ มาค่ะต่อกันเลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้น้องน้ำขนขบวนยกทัพนะคะ รถกระบะอเนกประสงค์นะคะ ทั้ง สี่ ประตูนะคะ ทั้ง Smart Cab นะคะ มาให้ลูกค้าเลือกเพียบเลยทีเดียวนะคะ เริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา Prerunner นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เฉพาะในส่วนของล้อนะคะ ก็เรียกว่าสวยงามลงตัวมากๆนะคะ แต่งล้อมาให้นะคะสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ สวยหรูดูดีมากๆนะคะ มาพร้อมกับราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้ำพาชมภายในเป็นน้ำจิ้มสักนิดหนึ่งนะคะ ว้าว ด้านในคันนี้เป็นเบาะหนังเลยทีเดียวนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ เกียร์ธรรมดา Prerunner ตัวยกสูงนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งได้สะดวกสบายไปกันได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะ และด้านหลังนะคะ สามารถบรรทุกสิ่งของได้แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเขาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับรถ Toyota Hilux Revo Revo นะคะ Double Cab นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุ้มเกินคุ้มคันนี้นะคะ ถัดมานะคะ อีกคันนึงนะคะ สีเดียวกันเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันนะคะสี่ประตูนะคะ Prerunner เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวน้ำพามาชมภายในตัวรถกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครที่กำลังเล็งๆสี่ประตูอยู่ว้าวคันนี้นะคะมาเลยนะคะ ใครอยากได้ขับง่ายนะคะ สบายมือสบายเท้านะคะ ก็จัดเกียร์ออโต้ Prerunner คันนี้ไปได้เลยนะคะ ขับง่ายขับได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะ นี่ไงน้องน้ำบอกแล้วนะคะว่าน้องน้ำจัดมาให้ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ แบบจุกๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของสี่ประตูนะคะ Double Cab นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ ใครอยากได้นะคะ ในส่วนของสีขาวนะคะ โอ้โห แต่งล้อมาให้สวยงามสวยหล่อเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นั่นเองนะคะ ราคาของน้องก็น่าจับต้องมากๆนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับสี่ประตูนะคะ สีขาวคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำพาไปชมภายในนะคะว่า เป็นเกียร์อะไรกันนะคะสำหรับสีขาวนะคะอ่ะนะเข้ายังเข้าข้างในไม่ได้นะคะ เพราะว่านี่จ้ะ แต่งสติกเกอร์ Rocco มาให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าสวยหรูเลยด้านข้างก็มีราวบันไดนะคะบันไดทางขึ้นให้เรียบร้อยนะคะอ่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ ธรรมดานั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ คุณผู้ชายนะคะ ขับลุยๆหน่อยนะคะ ก็จัดไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เกียร์ธรรมดา Prerunner นะคะสี่ประตูนะคะ จัดมาให้แล้วนะคะ โอ้โห ผ่านไปแล้วสามคันนะคะ เรียกว่าน่าจับจองน่าเป็นเจ้าของกันมากนะคะ ในส่วนของ สี่ประตูนะคะสี่ประตูน้องน้ำเอามาให้เลือกนะคะ ถึงสามคันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะด้านนี้นะคะสี่ประตูสามคันนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบเลยนะคะ หมดไปแล้วนะคะ กับส่วนของกระบะสี่ประตูมีทั้ง เกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวยกสูง Prerunner ของเรานั่นเองนะคะ แต่งล้อแต่งซิ่งนะคะ แต่งล้อให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะ ใครเน้นบรรทุกหน่อยนะคะ ก็จะเป็น Smart Cab นะคะ โฟร์ wheel เลยทีเดียวนะคะสำหรับนะคะสองคันด้านหน้าของน้องน้ำนะคะ นี่จะสองคันสีขาวเลยนะคะ ก็จะเป็น Smart Cab นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น Smart Cab นะคะ เน้นบรรทุกเน้นลุยได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับ สายลุยนะคะ คันนี้ก็เพียงไปได้ทั้งครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ ชมภายในนะคะ เหมือนที่บอกนะคะนี่จ้ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ โฟร์ wheel ของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ธรรมดาโฟร์นะคะ เน้นลุยนะคะ เข้าสวนแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะอ่ะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้างหลังก็สามารถเปิด cab ได้ด้วยนะคะ Smart Cab เกียร์ธรรมดาโฟร์นะคะ เน้นลุยๆกันแบบจุกๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะโฟร์ยังไงโฟร์แบบนี้เลยนะคะสี่คูณสี่ diff lock นะคะอ่ะมาโชว์บั้นท้ายกันนิดหนึ่งนะคะ เป็นตัว E นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะรองท็อปนะคะน้องน้ำจัดมาให้นะคะ ถึงสามคันกันเลยทีเดียวนะคะ Smart Cab นะคะ โฟร์ wheel นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ มีให้เลือกนะคะถึงสามคันเลยทีเดียวนะคะ ลุยแบบจุกๆกันไปเลยนะคะสองคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของ Smart Cab ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ รถเพิ่งเข้าเลยนะคะ คันนี้เป็นรถ ถัดมานะคะ อีกปีหนึ่งเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel เช่นเดียวกันนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โอ้โหนะคะ เรียกว่านะคะ รถกระบะอเนกประสงค์นะคะน้องน้ำจัดมาให้แบบครบเซตครบครันเลยทีเดียวนะคะ เรียงแถวกันอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูนะคะออโต้ Prerunner นะคะ หรือว่า สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา Prerunner นะคะ หรือว่าในส่วนของ Smart Cab นะคะ สายลุยนะคะ เรียกว่ารักชอบคันไหนใช้งานแบบไหนก็เลือกไปได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ฝากติดตามน้องน้ำไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ น้องน้ำพาชมรุ่นไหนคันไหนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube น้องน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องน้ำพาชมแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของรถกระบะอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ สี่ ประตูออโต้ Prerunner หรือว่า สี่ ประตูออโต้ โฟร์ wheel นะคะน้องน้ำก็จัดมาให้นะคะ สไตล์ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ คุณเลือกไปได้เลยที่สำคัญสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ มาที่น้องน้ำนะคะ ได้รถกับแถมยังไม่ต้องจ่ายงบแบบแพงๆอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ รีบเป็นเจ้าของโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า เซฟเบอร์แล้ว add ไลน์น้องน้ำเสรีไทยรถสวยมาได้เลยค่ะ